สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน Jirafu สาขาลาดพร้าวซอย 5 แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะที่กำลังมาแรง โดดเด่นด้วยบรรยากาศเป็นกันเอง สบายๆ เหมาะมากกับการนัดพบและสังสรรค์ครับ ตามมาด้วยเมนูที่รวบรวมรสชาติอาหารญี่ปุ่นที่คนไทยชื่นชอบ โดยมีหัวใจหลักคือ ปลาแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์ไม่มีแช่แข็ง ที่สำคัญทางร้านยังแล่ปลาเอง สดใหม่จริง ๆ นอกจากนี้ยังมีซอสมิโซะไซเกียวของดีขึ้นชื่อของร้านที่มีสูตรและกรรมวิธีปรุงเฉพาะทำให้อาหารทุกคำของ Jirafu คือความประทับใจที่ลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นครับ และในวันนี้ Jirafu จะนำเมนูใดมาต้อนรับแฟนๆรายการ และกูรูอาหารอินเตอร์คุณเรนพิพันธ์บ้างต้องติดตามครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดเช้าวันนี้นะครับ มาอยู่ที่ร้านชื่อว่า Jirafu สาขาลาดพร้าวซอย 5 ติดถนนเลยที่จอดรถสะดวกสบายมาก วันนี้หรีดอยู่กับถึง 2 ท่าน ท่านแรกเป็น Director and Partner คุณพานิชมณีรัตนพร คุณโจขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านที่สองค่ะเป็น General Manager and Partner เช่นกัน คุณนิชาดาสุคนธพันธ์ คุณฝ้ายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณโจคะเดินทางไปทั่วโลกไปอาหารอร่อยอร่อยแล้วนำกลับมาที่ Jirafu เมนูอะไรจ๊ะ
แซลมอนคอมโบด้งและแซลมอนซาชิมิ แซลมอนคำเต็มๆ สดตรงมาจากประเทศนอร์เวย์
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งส่วนท้อง ส่วนอาบุริ ที่ราดด้วยซอสไซเกียวสูตรพิเศษของทาง Jirafu เองที่นำ
ของที่ร้านเลย
ใช่ครับ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ
แซลมอนฟองดูนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเอาแซลมอนเนี่ยจุ่มที่ชีส เสร็จแล้วก็จุ่มที่ แป้งเทมปุระที่เราเตรียมไว้ให้
ค่ะ
จะได้รสชาติที่กลมกล่อมทั้งมีกรุบกรอบด้วยแล้วก็ความนุ่มของแซลมอนเอง
ฝ้ายจ๋าของเรามีอะไรคะ
Jirafu XL วากิวนิงิรินะคะ Japanese เกรด A5 นะคะ คนที่ชอบทานเนื้อนะคะ แนะนำให้มากินที่นี่เลย เพราะว่าเต็มปากเต็มคำฟินกันยาวๆแน่นอนค่ะ
เมนูต่อไปนะคะฝ้าย
mini hot pot นะคะ จัดเต็มทั้งแซลมอน ทั้งกุ้ง แล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลยค่ะ
และโดยเฉพาะน้ำซุปเป็นไงจ๊ะ
น้ำซุปเรามีให้เลือก 2 แบบนะคะ เป็นซุปมิโซะแล้วก็ซุปกิมจิค่ะ
ดังนั้นหรีดขอการันตีความอร่อยแซลมอนคอมโบด้ง mini hot pot ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Jirafu สาขาลาดพร้าวซอย 5 ตั้งอยู่ที่ถนนลาดพร้าว หน้าซอยลาดพร้าว 5 ติดถนนจอดรถหน้าร้าน ครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเช้าวันนี้นะคะแซลมอนลาวาดงกับร้าน Jirafu นำแซลมอนแตงกวาญี่ปุ่นและปูอัดคลุกเคล้ากับซอส spicy ตักข้าวญี่ปุ่นใส่ถ้วยนำแป้งเทมปุระโรยบนหน้าข้าวญี่ปุ่นนำแซลมอนแตงกวาญี่ปุ่นและปูอัดที่ผสมซอส spicy เรียบร้อยแล้วตักราดไปบนข้าวแซลมอนลาวาด้งอร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ